านบ้านเรา เดือนเจ็ดเจ้าบินมาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาลิการ้องครวญมาเบาๆสาลิการ้องครวญมาเบาๆอยู่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดยาใจสั่นที่ฝันอยู่เดียวมองเห็นตาตนเดียวเลี้ยวหาแต่นาง สาลิกาอยู่ใส่ขอมือสาลิกาได้แล้วบาดมาหลายแท่บาทนี่
สาริกามิวสิกนะคะ เมื่อฝนปล่อยจากฟ้า พี่ฉันมาเมืองหลวงโดนคนรักโดนคนรักหลอกลวงต้องจำสวงน้ำตาร่วงไหลหลังคิดถึงแฟนคนเก่าใจสาวเศร้าจังโดนน้ำตารินหลังบนฟางอกเรา เมื่อรู้ตัวก็สายสุดเสียดายความสาวนั่งรถเป็นนั่งรถเป็นเด็ดเปล่าโอ้น้อยเราลงเมื่อมองเข้าทานฉันลงไม่ทุกสิ่งเป็นหญิงที่เอามาจึงเสียตัวดังว่าอายฟ้า
ยังสาวอยู่เนาะ ขอบคุณสำหรับรางวัลนักร้องสาวเลยเด้อ
และดิน วอนพี่ที่อยู่นะวันก่อนพี่จะสา
ว่าจากไหนคนสวย เอ้ย ไอ้กับว่านางเลี้ยงงัวอยู่กับพี่น้องเข้าในแล้วมือนี่
เลิกบอกลงเลิกให้ยมเบิดดิน
จ้า
ตรงอุราสาริกาบอยบินนะอยากอยู่ถิ่นด้วยความ
ไปได้ทุกที่นะครับของการรองโปรดักชั่นนะพี่น้องจ้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เมื่อถึงเดือนสิบสอง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยิ่งมองใจใบเว้นเก็บความจำเก็บความจำความเย็นดังนึกเป็นเหมือนดันเป็นความโรยเอาหัวใจเบาใส่ไว้ในกระทงความจำใจลอยส่ง ลง น้ำเจ้าพระยา
สดสวดนะครับขออนุญาตหมดรอบก่อนนะครับ
หมดรอบนะคะ
ขอประชาสัมพันธ์จากหน่อย
ท่าน
อัน บางท่านเพิ่นอยากเหมาแม่ เพิ่นรอบเหมาเพิ่นพุทธจกทงอ่ะว่าเหมาเท่าใดนะครับเหมารอบละสองร้อยบาท บัตรปีกยี่สิบบาทนะครับต่อไปรอบเหมาของกำนันสุทัศน์สุวรรณนะครับเชิญครับอ่า
นะครับ
หนึ่งหนึ่งรอบหนึ่งรอบ
ท่าน ท่านอ่านอีกก็ได้ครับอ่านอีกก่อนเมื่อสักครู่นะครับเผื่อท่านไม่ได้ยินอ่านอีกก่อนครับชื่ออะไรนะ
ท่านท่านกำนันสุทัศน์สุวรรณ
ท่านกำนันสุทัศน์สุวรรณถูกต้องไหม
ครับครับครับ
นะครับเหมามาทั้งหมด
เหมา หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบนะครับเรียนเชิญนะครับทั้งคณะเลยนะครับเหมาให้สุภูทุกคนแมนบอ
เชิญครับ วังหัน
นะฮะ
ท่านสจ สุรศักดิ์สุวรรณ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้เมียผู้ใหญ่บ้าน เอาว่าจากไหนบ่ลงอันนี้เมียอบตอันนี้เมียผู้ซอยอันนี้เมีย
ขอบคุณครับขอบคุณท่านกำนันด้วยนะครับ
เมียอสม เอามาเชิญ
ผลงานเพลงแรกนะครับรำวงกับพี่น้องเรานะครับชวนเชิญด้วยนะครับสงกรานต์บ้านนานะครับผลงานเพลงแรกก็แล้วกันนะครับ
สนุกสนาน ครับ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 
อาจารย์จ๋าดนตรีจ้า
เอานกหวีดมาให้ในเด้อพ่อใหญ่ ท่านผู้นำท่านผู้นำขึ้นมาเด้อ พ่อใหญ่ปอกพ่อใหญ่ปอกหานกหวีดมาให้แน่ พ่อใหญ่ปอกพ่อใหญ่จากริมมดสิน หานกหวีดมาให้แน่บ่มีนกหวีดเป่า
ประเพณีไทยละเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อน
เออเออ
เล่นแอบซ่อนลูกช่วงพวงมาลัยโรลาสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจ
ไปเกี่ยวกับนั้นให้แน่
พี่วิ่งไล่
เออ
น้องก็หลบเมื่อพบหน้าพี่เข้ากอดน้องอย่างออดทำเรียกอายคือละเดือนหงายพอพี่จูบน้องละพุทธานอนละนุ่นตักสัญญารักหากองฟางแสงเดือนจางพี่ไม่ยอมห่างน้องไปไกล ลืมน้ำความของพี่เสมอดที่นี่คงออดเที่ยววันละสงกรานต์เดือนอายอยากเข้าเดือนนี้แล้วน้องนี่พี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่เราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์ฮักกันมาแต่เมษาครั้งแต่เขา
เชิญครับทุกท่านเชิญครับ อ่ะ
เราพี่นี่เศร้าขาดคู่เขาเศร้าสมสาร คืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกลับเถิดน้องพรานมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนา เรา
รับเชิญทุกท่านนะครับร่วมสนุกสนานกัน เราจะเน้นความสามัคคี
นี่คือ นะครับประเพณีของเรานะครับวันขึ้นปีใหม่นะครับวันขึ้นปีใหม่เด้อ
และก็ทำบุญด้วย ประเพณีของเรา มีการมีงานติดต่อเพิ่นเนี่ย
ลืมน้ำความของพี่เสมอดที่นี่คงอดเที่ยววันละสงกรานต์เดือนอายอย่างเขาเดือนนี้แล้วน้องนี่พี่ไปไหนหรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษาครั้งแต่เก่า เฝ้าที่นี่เศร้าขาดคู่เขาเศร้าสงสารคืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกลับเถิดคนผ่านมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านหน้า เรา
ขอทุกท่านมีความสุข ปรโกบอกว่า คันม้วนกันกะโอ้ปีหน้ามีอีก
กำนันกำไนครับยันครับมอบให้ท่านกำนันของเราด้วยนะครับอีกหนึ่งผลงานเพลงในรอบนี้นะจ๊ะท่านกำนันจ๋า นะครับเพลงเดียวพอพ่อท่านกำนันต้องสองเพลงว้าว
เออ
เฮ้ ยังชวนเชิญพี่น้องอยู่นะกำนันกำไนจ้ามา เรือลงในหนองเงินทองหรือจะไปไหน พี่เป็นชาวนา ส่วนแก้วตาและน้องเป็นชาวไร่ เงินรถที่มีน้ำมันพอติดเครื่องเอาพลาละมันคงวิ่งทันใด โอ้โหสุดยอดเลย
เมียอบต
บ้า พี่ก็มีนาส่วนแก้วตาและน้องก็มีไร มันว่าเอามารวมกันตำแหน่งกำนันและคงจะอยู่ไม่ไกล ยามเข้าหน้าฝน สองคนละช่วยวานช่วยไทย เสร็จจากทำนาเราก็มาละช่วยกันทำไร ความรักไม่คลอนไม่แคลงเงินหมื่นและเงินแสนละคงจะอยู่ไม่ไกล สุดยอดแล้วนะครับเพลงนี้นะครับกำนันกำไน ความสุขดังฝัน กำนันและยังอย่างไปไหน เจ้าก็เดินตามหัวเขตขามเขายกมือไหว้ แม่นพี่ได้เป็นกำนันส่วนเจ้าแจ่มจันทร์ก็ได้เป็นกำนัน นะครับถ้าหากว่าท่านกำนันมีภรรยาแล้วก็คงจะได้เป็นกำนันเนาะ
ครับ
สวดสวดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหมดรอบก่อนนะครับขออนุญาตหมดรอบก่อนแล้วเราค่อยอ่านต่อไปนะครับเพราะว่านะครับไม่ทราบว่าเราต้องการเคลียร์ฟอร์ไหมหรือว่าต้องการให้ยืนอยู่อย่างนี้หรือว่ายังไงนะครับถ้าเคลียร์ฟอร์ก็ขอเชิญลงก่อนนะพี่น้องจ๋านะครับรอบต่อไปค่อยอ่านนะครับค่อยขึ้นมาใหม่เด้อ
ต่อไป ไอ
นะครับขอบพระคุณด้วยท่านกำนันนะครับที่เหมาขึ้นมานะครับ
ครับ ครับก็
นะครับตั้ง
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับผม
ต่อไปรอบเหมาของคุณ
ครับอ่านได้เลยค่ะ
คุณแม่วันทีสองรอบนะคุณแม่วันที
ครับผม คุณแม่วันทีคนไหนเอ่ย
ขอเสียงคุณแม่วันทีหน่อย
เอาคือหลายคน
คุณพ่อจำปีด้วยมา
ว่าว่าจะลงว่าจะลงหน่อยแล้วไม่ได้ลงเลยเนี่ย
มา ไม่ได้ลง
ถามเดี๋ยวผมขอถามความสมัครใจก่อนของคุณแม่ก่อนคุณแม่จ๋าคุณแม่ชอบจังหวะไหนเอ่ย
เอาจังหวะไหน
รำวงสามชาชาตชามาย่องออบบิดตะลุงโซน
อ่า คาลิโซ
เอาไหนคะ สามซ่าอย่างเดียวได้แล้ว
สามชาเอ้าจัดจัดให้คุณแม่วันที
<laughs> เยาเยาวราชครับสาวอีสานรอรักนะครับผลงานเพลงแรกนะครับ
เออ
แล้วผลงานเพลงที่สองนะครับ เราไปต่อกันที่นะครับหนุ่มเอสนะครับเสียงเรียกจากหนุ่มไทยสองเพลงนะในรอบนี้นะจ้ะ ครับครับผมไม่เป็นไรเราค่อยอ่านที่หลังก็ได้นะครับไม่ยากไม่ยาก นะครับ คณะกรรมการเขียนบัตรถ้ามีบัตรแล้วนะครับนำยื่นมาให้กับผมได้เลยนะครับ เราจะอ่านต่อไปจากหลังจากเสร็จจากชุดกระดาษใบขาวแผ่นนี้นะฮะ
เอาพิเศษสำหรับรอบนี้นะคะ
อย่างเดียวมารักการสลองนะพี่น้อง
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนใดแต่นอนตะแคงยามแมลงวันวันจะมีชายใดไม่ได้ต้องการจะมีชายใดไม่ได้ต้องการไม้ของน้องมันแม่ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปดอกดอกคำลงมาเงาหอย ขึ้นได้เด้อขึ้นได้เด้อ น้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอย จงเอ็นดูแน่นะอายเด้อจงปราณีน้องเนี่ยจากหน่อยฮักน้องบ่อยๆแล้วน้องจะคอยดีใจ ใจดวงเดียวของน้องมีโอ้เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเบอร์นอนละเบอเบอคอยใจละลอยคอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันมาให้คอยแรมปีน้องนี่เอียงเอ่ยคอยคอยคอยน้องคอยจนเอ่ยคิดครั้งได้เลยแล้วอายบ่อยากเบอร์แล้ว เอาโซโล่เนี่ยเด้ออาจารย์ค่ะ
อย่าไปอย่าไป
ใจดวงเดียวของน้องมีอยู่เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเบอร์นอนละเบอเบอคอยใจละลอยคอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาเอ๋ยจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันไม้คอยแรมปีน้องนี่เอียงเอ๋ยคอยคอยคอยน้องคอยจนเอ๋ยคิดครั้งเดินเลยแล้วไอ้บ่อยากเบอร์แล้ว เอาสารต่อกันแล้วกันนะคะ
สนุกสนานกันต่อในจังหวะสามชากันแล้วกันเสียงเรียกจากหนุ่มไทยเสียงเรียกจากหนุ่มไทยครับ
เอาแสดงว่าเป็นคนฝั่งซ้าย
ใช่
เอา
เรามาฟังผู้ชายท่านนี้นะครับ เขาจะร้องถึง ผู้สาวเวียดนามเด้อพี่น้อง เขาสิเว้าจังไหนเนี่ยมาฟังเบิ่งน้ำกันเด้อ
ยามเมื่ออยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว
โอ้โห
อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง
อ้าว มาสร้างว่าแถวบ้านเนี่ย
ตั้งแต่พี่ไปรบพบเธอครั้งนั้นเหมือนถูกมนต์ขลังกลับมานอนละเมอเพ้อเสียจนจิตผวังคิดถึงความหลังคราครั้งเรารวมรักกัน อยู่ที่แดนแคว้นเวียดนาม
คิดฮอดเขาหลายสิผูกข้อตายบนยอดไม้พะนะเงืดหลายคอย
ตั้งแต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยพี่พายพอ
โอ้โห
สุขระทมตรมตรอมคิดถึงโชมยงทุกชั่วโมงยาม พี่ต้องทนเงียบเหงาทั้งเย็นและเช้าดวงจิตบ้าบามวันละทั้งวันคืนทั้งคืนยามจะนอนอาวรณ์เพ้อครวญถึงแม่สาวเวียดนามคนงามของทหารหนุ่มไทย
นี่คือสามชาติเสียงครวญจากหนุ่มไทย
หากได้เธอมาเคียงร่วมหมอนนอนเตียงพี่คงสุขพูนถึงพี่จะหัวโตพองโตเพราะน้องพี่ไม่หวั่นไหว
จ้า
จะประคองกอดน้องทั้งวันและทั้งคืนไม่ห่างไปไหนวันละทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพลัดพรากจากพี่ไป
วันทั้งวันคืนทั้งคืนยังนอน
ขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ
ขอบคุณ